สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ มนทองเกษตรพิทักษ์โลกครับยังอยู่กับนายุทธเชียงดาวครับนายุทธเชียงดาวนะครับพาเรามาคุยกับสวนกระเทียม
อืม
นะครับแล้วก็ตอนนี้เป็นสวนพริก
สวนพริกครับ
เจ้าของคนเดียวกันเลย
ใช่ครับ
แนะนำตัวอีกรอบนึง
ครับผมสวัสดีครับผมผจญนามวงศ์พรหมครับ
น้าประจนเมื่อกี้พาเราไปดูกระเทียมเรียบร้อยแล้ว
ครับ เรียบร้อยครับ
อันนี้พริกเนาะ
ครับ
กี่ไร่ตรงนี้
7 ไร่เท่ากระเทียมนะครับเพราะว่า
อ๋อแสดงว่าตอนนั้นตรงนี้เป็นแปลงกระเทียม
ครับผม
ตอนนี้เป็นแปลงพริก
ครับ
พริกอะไรครับ
พริกขี้หนูครับผม
พริกขี้หนู
พริกขี้หนูครับผม
นะครับพื้นที่7 ไร่ตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
7ไร่ ตอนนี้หลังจากถอนกระเทียมมาได้เดือนกว่าๆแล้วครับ
เดือนกว่าๆแล้ว
ครับผม
การเจริญโตเดือนกว่าๆเป็นยังไงครับ
โอ้สมบูรณ์มากเลยครับหลังจากพ่นโพธี2 รอบแล้ว
อ๋อพ่นไป2 รอบแล้ว
ครับผม
ปุ๋ยเปยอะไรใส่ยัง
ไม่ได้ใส่เลยครับ
ยังไม่ได้ใส่
ครับ
แต่แน่นอนเดี๋ยวก็ต้องมีใส่บ้างเนาะ
คาดว่าจะถ้าสมบูรณ์แบบนี้จะไม่ใส่เลย
ก็แสดงว่าอาจจะกินที่มันตกค้างในดินอยู่
ครับผม
ไม่เป็นไรครับก็คือเกษตรกรก็จะสังเกตได้เนาะ
ครับ
ครับ
นายุทธว่าจะใส่ปุ๋ยอะไรตอนไหนแต่แน่นอนต้นทุนลดไหมครับ
ใช่ครับ
ลดมากเลยครับเพราะว่าไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยโพธีพ่นก็ใช้นิดเดียวพ่นได้พื้นที่เยอะมาก
นะครับ
ครับ
แล้วที่สำคัญพวกศัตรูพืชโรคและแมลงตอนนี้เข้ามารบกวนหรือยังครับ
ตอนนี้คาดว่าถ้ามันสมบูรณ์น่าจะไม่เข้ามาดูความสมบูรณ์แล้วมันจะไม่มีเลย ถ้าเป็นสภาพนี้มันก็จะไม่มี
แล้วก็นายุทธนี่ปักป้ายข้างหน้าสวนเลยเนาะว่าห้ามโรคและแมลงเข้า
ใช่ครับ <laughs> ใช่ครับ <laughs>
เพราะใช้4TREE นะครับมาดูบ่อยไหมครับนายุทธสวนพริก
โอ้โฮ 3 วันดูที บางทีช่วงเก็บนี่วันเว้นวันเลย ดูการพัฒนาของลูกว่ามันเป็นยังไง อืม
เดี๋ยวก่อนเลยเดี๋ยวเมื่อกี้นายุทธบอกว่าก่อนหน้านี้เขาใช้กับพริกมาฤดูกาลก่อน
ครับผม
ใช่ครับ
ปลูกพริกเหมือนกัน
ปีที่แล้วครับ
ใช่
เป็นยังไง
เหมือนนี้แหละครับ ตอนแรกยังไม่นึกเลยว่า มันจะได้ขนาดนี้
ครับ
ปกติมันจะไม่ได้เลย ประมาณ7 ไร่นี่ได้เต็มที่ก็800พอใช้โพธีเข้าไป โอ้โหขึ้นไปเลยเป็น3 เท่าเลยครับ
ครับ 3เท่านี้ประมาณกี่โลได้กี่ตันได้
รอบ ได้อยู่2 รอบเรือประมาณ
2,500 กับ 2,600 ติดกันเลย
2,500 ครับผม 2 ครับผม
15 วัน
2,500 กับ 2,600ก็ 5 ตันกว่า
ครับผม 5 ตันกว่าครับ
5 ตันกว่า 15 วัน
จาก 800 โลโอ้โหยอดเยี่ยมไหมฮะ
ครับผม ยอดเยี่ยมมากแล้วยอดเยี่ยมมาก
แสดงว่าตอนนั้นก็ได้ผลผลิตไปพอสมควร
แล้วที่คุยกันก่อนหน้านี้ลดปุ๋ยเที่ยวละ 5,000
ลดได้เลยไม่ได้ใช้ปุ๋ยเลย
5 เที่ยวทั้งหมดเกือบ
ต้นทุนก็ลด
20,000 ลด
ผลผลิตก็เพิ่ม
อือฮึ
นะครับความสมบูรณ์ก็มา
สมบูรณ์สมบูรณ์มากเลย
พี่จนครับอย่างนี้พี่จนแสดงว่าใช้มาเป็นปีละ
ใช่ครับ
ใกล้ปีแล้วครับผม
นะครับถ้ามีคนมาบอกว่าอย่าไปใช้เลยมันไม่ดีเชื่อไหม
ไม่เชื่อ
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 พอเราพิสูจน์แล้ว
ครับผม
ยอดเยี่ยมเลย
แล้วตอนนี้พิสูจน์กระเทียมอีกแล้ว เชื่อแล้ว
ผลิตภัณฑ์ไม่กี่ร้อยบาทแถมคนมาดูแลถึงสวนอย่างนี้ดีไหมครับ
ใช่ ดีมากครับ
นะครับ
ดีมาก
อ้าววันนี้ต้องขอบคุณพี่จนด้วยนะครับที่พาเรามาดู
ครับผม
นะครับ